สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 21 มกราคม พศ 2565 นะคะสำหรับคาบนี้ก็จะเป็นคาบเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ เรามีนัดเจอกันในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นป.5 กันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวสำหรับนักเรียนระดับชั้นป.5 ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันนะคะในหัวข้อเรื่องดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ เรื่องนี้จะสนุกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มดาวนะคะ กลุ่มดาวบนท้องฟ้าที่เรามองเห็นกันในเวลากลางคืน ดาวเคราะห์ เป็นดาวที่มีลักษณะอย่างไร แตกต่างจากดาวฤกษ์อย่างไร นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะก็จะทราบกันนะคะ เดี๋ยวอยากจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าดาวเคราะห์ดาวฤกษ์มีความเหมือนมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้วันนี้นะคะ ที่คุณครูแนบให้วันนี้นักเรียนก็จะทราบนะคะ ถึงความแตกต่าง ความเหมือนความแตกต่างของดวงดาวทั้งสองประเภทนี้ พร้อมกันไหมคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ Planet and Star Presented by ครูณัฐกรวรรณวัฒน์วิทยาศาสตร์ by NTK วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันครับ นักเรียนชั้นป .5 วันนี้นะครับ ประเด็นในการเรียนรู้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เพราะเหตุใด จึงกล่าวได้ว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นดาวพเนจร ส่วนดาวเคราะห์เป็นดาวประจำที่ นักเรียนจะได้เรียนรู้กันครับ แต่ก่อนไปเรียนรู้ครับมีคำถามก่อนเรียนรู้ครับ ในระบบสุริยะดาวดวงใดเป็นดาวฤกษ์และดาวดวงใดเป็นดาวเคราะห์เพราะเหตุใด นี่เป็นความรู้ ที่ครูได้ทบทวนจากความรู้ป .4 นะครับ ดาวที่เป็นดาวฤกษ์จะมีอยู่ดวงเดียว ในระบบสุริยะก็คือดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง โดยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะทั้งหมดเลย ส่วนดาวเคราะห์ก็จะไล่แต่พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส แล้วก็เนปจูน เป็นดาวเคราะห์ก็คือเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งแต่ละ คาบโคจรของแต่ละดาวเคราะห์แต่ละดวง จะไม่เท่ากันนะครับ คำถามต่อไปดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ในระบบสุริยะอยู่บริเวณใด ดาวเคราะห์แต่ละดวงใช้เวลาในการเคลื่อนที่ โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยเท่ากันหรือไม่ เมื่อกี้ครูแอบเฉลยไปแล้วนะครับคำตอบก็คือดาวที่เป็นดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงศูนย์กลางของระบบสุริยะก็คืออยู่ตรงกลางครับแล้วมีดาวเคราะห์แต่ละดวงพุธ ศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน ล้วนแต่จะโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยการโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดก็จะมีคาบในการโคจรใช้เวลาเร็วที่สุดส่วนดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆก็จะมีคาบโคจรที่ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นี่แหละ แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับระยะห่างจากดวงอาทิตย์ด้วยนะครับ ดาวชนิดใดคือดาวไม่ประจำที่คือดาวมันก็จะมีการโคจรไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างพอจะเดาออกไหมครับ ดาวชนิดใดคือดาวไม่ประจำที่ดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ครับ คำตอบก็คือเป็นดาวเคราะห์ครับซึ่งดาวเคราะห์เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนรวมถึงบริวารของแต่ละดาวเคราะห์ครับก็คือดวงจันทร์ซึ่งแต่ละดาวเคราะห์ก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นโลกครับมีดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงแค่1ดวงเท่านั้น คำถามต่อไปครับเพราะเหตุใดดาวเคราะห์จึงถูกเรียกว่าเป็นดาวไม่ประจำที่หรือดาวพเนจร คำตอบก็คือเนื่องจากว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงนี่แหละนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งบนท้องฟ้าเนี่ย ในตำแหน่งที่ไม่ประจำที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในรอบปีก็คือทั้งพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนเนี่ยต่างมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ที่ใช้ระยะเวลาแตกต่างกันไป โดยถ้าหากเราอยู่บนโลกครับ เราจะสามารถมองเห็นดาวพุธศุกร์ อังคารพฤหัสเสาร์ที่ในตำแหน่งที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละครั้งที่เราสามารถมองเห็นได้เนื่องจากว่าดาวเคราะห์เหล่านี้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดาวชนิดใดคือดาวประจำที่ครับเมื่อกี้ตอบดาวเคราะห์ไปแล้วข้อนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับคำตอบก็คือเป็นดาวฤกษ์ครับดาวฤกษ์ที่นักเรียนควรรู้จักก็คือดวงอาทิตย์ครับ ถือว่าเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เพราะเหตุใดดาวฤกษ์จึงถูกเรียกว่าเป็นดาวประจำที่ทำไมล่ะครับทำไมดวงอาทิตย์เนี่ยจึงเป็นดาวประจำที่ก็เนื่องจากว่าเมื่อเรามอง จากโลกเนี่ย ดาวฤกษ์ที่ดูเหมือนไม่เคลื่อนที่เนี่ย เมื่อมองจากโลกดาวฤกษ์ดูเหมือนจะไม่เคลื่อนที่เนื่องจากดาวฤกษ์อยู่ไกลจากโลกมากเลยอยู่ไกลมากๆโดยการที่เราจะไปถึงดวงอาทิตย์ได้เนี่ยเราต้องเอาโลกไปต่อกันเป็นหมื่นดวงเลยทีเดียวเราถึงจะเดินทางจากโลกไปถึงดวงอาทิตย์ได้ นอกระบบสุริยะครับดาวฤกษ์จะอยู่ในระบบสุริยะดาวฤกษ์จะอยู่ไกลมากโดยนอกระบบสุริยะของเราเนี่ยทำให้ดูเหมือนว่าดาวฤกษ์เหล่านี้มันไม่เคลื่อนที่อันนี้ถือว่าไม่นับดวงอาทิตย์นะครับ ยังมีดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากๆมีอีกหลายดวงเลยทีเดียวที่นักเรียนเนี่ยยังไม่รู้จัก ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า มันไม่เคลื่อนที่นะ เนื่องจากว่ามันอยู่ไกลจากโลกมากๆเลยครับ ดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้า นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีทั้งดาวฤกษ์นะ มีทั้งดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์มีทั้งดาวเคราะห์นะ อย่างที่เราเห็นก็คือ ดวงจันทร์ใช่ไหมครับแต่ก็จะมีดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยที่เราสามารถอยู่บนโลกเนี่ยเราก็เห็นดาวดวงนั้นได้ครับไปดูภาพกันครับครูมีตัวอย่างมาให้ดูครับ อย่างเช่น ดาวศุกร์ครับนี่เราอยู่บนโลกเราสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ด้วยตาเปล่า โดยถ้าหากใครอยากมองเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับใช้กล้องโทรทัศน์หรือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดาวหางลีโอนาร์ด ดาวหางลีโอนาร์ดเพิ่งเกิดไปครับเมื่อ 17 ธันวาคม ปี 2564 ขอบคุณภาพจากนาลิตนะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติโดยก้อนน้ำแข็งสกปรกก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นดาวหางเนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีแบบมากๆเลย ยิ่งใกล้ยิ่งโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ยิ่งเปล่งประกาย ต่อไปครับบนโลกของเราก็ยังสามารถมองเห็นดวงจันทร์ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วรวมถึงครับดาวพฤหัสดาวเสาร์รวมถึงดาวศุกร์ที่ส่องสว่างในรอบปีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2564 ครับเดี๋ยวครูซูมให้ดู อันนี้คือดาวเสาร์ครับที่เปล่งประกายในรอบปีใครยังไม่รู้วงกลมตรงนี้ครับดาวเสาร์วีนัส เอ้ยดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์วีนัสนะครับเมื่อกี้พูดผิดไปดาวศุกร์วีนัสครับ ต่อไปดาวเสาร์ครับ Saturn นี่ เห็นอยู่ตรงนี้เลย มัวๆเนื่องจากว่ามีระยะห่างอยู่ห่างจากโลกมากแต่เราสามารถมองเห็น Saturn ได้ด้วยตาเปล่านะครับก็คือดาวเสาร์ต่อไปจูปิเตอร์ดาวพฤหัสนี่ อันนี้เหมือนจะใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายมาจึงมองเห็นได้เท่านี้และสุดท้ายที่เราคุ้นชินกันก็คือ ดวงจันทร์นั่นเองหรือมูน ต่อไปครับ เราเห็นดาวเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้ แต่ต่อไปครูมีดาวฤกษ์มาให้ดู ดาวฤกษ์เมื่อกี้ครูได้บอกว่ามันอยู่ห่างไกลจากโลกมากๆ เราจึงไม่เห็นมันเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นดาวประจำที่ ส่วนดาวเคราะห์เราเห็นมันเคลื่อนที่ เนื่องจากว่า มันอยู่ระยะ ไม่ถึงกับไกลมาก แต่ถามว่าไกลจากความเป็นจริงไหม ก็ไกลครับ แต่ยังใกล้กว่าดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นตรงนี้อีกนะครับ ดาวศุกร์เคียงดาวแอนทาเรส ดาวแอนทาเรสถือว่าเป็นดาวในกลุ่มดาวแมงป่อง วงกลมให้ตรงนี้ มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 880 เท่า ก็คือเอาดวงอาทิตย์นั่นแหละมาหลอมรวมกัน 880 ดวง จึงจะได้เท่ากับดาวแอนทาเรส ดวงนี้ โอ้ อันนี้คือภาพจากสถาบันวิจัย ดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ จากนาดิตนะครับ ต้องขอบคุณด้วย ต่อไปครับเป็นดาวพอลักซ์เคียงดวงจันทร์ ดาวพอลักซ์ก็ถือว่าเป็นดาวฤกษ์อีกหนึ่งดวงที่อยู่ไกลจากโลกมากๆเลยนะครับ เป็นดาวฤกษ์ในกลุ่มดาว คนคู่ ซึ่งเมื่อ ในภาพเมื่อกี้นะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับกลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวคนคู่นะครับ โดยเราอาจจะยังไม่คุ้นชินว่ามันคืออะไรนะ ในสัปดาห์หน้านะครับ ในชั้นป.5 จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มดาว อย่าลืมติดตามคลิปของวิทยาศาสตร์ by NTK ด้วยนะครับ สรุปครับ ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์แตกต่างกันอย่างไร ดาวเคราะห์เป็นดาวไม่ประจำที่หรือดาวพเนจร ส่วนดาวฤกษ์คือดาวประจำที่ ดาวเคราะห์เนื่องจากว่าจะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปในรอบปี จึงเรียกได้ว่าเป็นดาวไม่ประจำที่หรือดาวพเนจร ส่วนดาวฤกษ์เนื่องจากว่าเรามองจากโลกแล้วเนี่ย ดาวฤกษ์ดูเหมือนมันไม่เคลื่อนที่อ่ะ เนื่องจากว่าดาวฤกษ์อยู่ไกลจากโลกมาก โดยอยู่นอกระบบสุริยะของเรา แต่ดาวฤกษ์ที่เราคุ้นชินกันก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับทำให้ดูเหมือนว่าดาวเหล่านี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ครับไม่เคลื่อนที่เนื่องจากว่ามันอยู่ไกลจากโลกมากๆ แต่แท้ที่จริงแล้วก็มีการเคลื่อนที่อยู่ Question ครับคำถาม เรามองดาวฤกษ์เพราะดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเอง แต่ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเอง เรามองเห็นดาวเคราะห์ได้อย่างไรเอ่ย เรามองเห็นดาวเคราะห์ได้อย่างไร ความรู้ป.4 ครับ ยังไหวอยู่ไหมเอ่ย เรามองเห็นดาวเคราะห์ได้อย่างไร ก็คือดวงอาทิตย์นี่แหละครับ ถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นแหล่งกำเนิดแสงโดยธรรมชาตินะครับ และแสงจากดาวฤกษ์นี่แหละจะเดินทางนะครับ จะเดินทางเข้ามาสู่ ตาของเรา จะเดินทางเข้ามาสู่ตาของเราเราจึงมองเห็นดาวฤกษ์ได้อย่างชัดเจนก่อน เราจึงมองเห็นดาวฤกษ์ได้อย่างชัดเจนก่อนซึ่งดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับทรงกลมทั้งคู่เลย ส่วนทำไมเราจึงมองเห็นดาวเคราะห์ล่ะเพราะว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ครับที่ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสง นะครับ จะตกกระทบ นี่จะตกกระทบบนดาวเคราะห์จะตกกระทบบนดาวเคราะห์ เท่าที่อยู่บนโลกจะมองเห็นได้นะครับเนื่องจากว่าดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเลยจะได้รับแสงจากดาวฤกษ์จากดวงอาทิตย์นะครับตกกระทบดาวเคราะห์ โดยตกกระทบเสร็จแล้วปุ๊บ แสงที่ตกกระทบดาวเคราะห์จะสะท้อนเข้าสู่ตาของเรานะครับหรือจะสะท้อนมายังโลกทำให้เรามองเห็นดาวเคราะห์เหล่านี้ได้เหมือนกับเรามองเห็นวัตถุไงครับ แสงจากแหล่งกำเนิดแสงตกกระทบ วัตถุแล้วก็วัตถุนั้นจะ สะท้อนแสงเข้าสู่ตาของเราจึงทำให้เรามองเห็นวัตถุสิ่งนั้นได้ โดยนะครับโดย ในแบบจำลองนี้ถ้าหากเราเปรียบเทียบขนาดของดวงอาทิตย์เนี่ยกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ จะเห็นได้ว่าขนาดมันก็จะแตกต่างกันมากๆเลยนี่ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ดาวพุธโอ้โหต้องซูมดูดาวพุธครับดาวพุธดาวศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนอันนี้คือแบบจำลองนะครับที่ครูนำมาให้ดูก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากๆถ้าหากเราคิดว่าใหญ่มากๆใหญ่มากๆขนาดไหน นี่คือโลกของเราครับ เรานำโลกของเราไปเรียงต่อกันครับ ไปเรียงต่อกัน110ดวงจะได้แค่เส้นผ่านศูนย์กลางดวงอาทิตย์เท่านั้น จะไม่ได้มวลทั้งหมดของดวงอาทิตย์ครับ ดูสิใหญ่มากแค่ไหนล่ะ ต่อไปถ้าหากเราเปรียบเทียบขนาดของดวงอาทิตย์กับดาวฤกษ์อื่นๆที่เราควรรู้จักครับ What Where ดวงอาทิตย์อยู่ไหนดวงอาทิตย์คืออะไร ดวงอาทิตย์อยู่ไหนครับ ดวงอาทิตย์อยู่นี่ครับ โอ้โหขนาดจิ๋วมากเลยครับ ส่องไปครับส่องไปครับนี่คือดวงอาทิตย์ครับถ้าเปรียบเทียบขนาดแบบจำลอง กับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆครับ ดวงอาทิตย์ครับเล็กที่สุดเลย รองลงมาจะเป็นดาวซิริอุสที่เราจะได้ศึกษากันในกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ ต่อไปครับดาวพอลักซ์ที่เราอยู่บนโลกเราก็จะสามารถมองเห็นได้จะเป็นกลุ่มดาวของกลุ่มดาวคนคู่ แล้วดาวที่มีขนาดใหญ่นะครับในแบบจำลองนี้ที่สุดก็คือดาว อาร์คตูรุส เป็นดาวดวงแก้วในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะใหญ่ที่สุดใน กาแล็กซี่ทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับดวงอาทิตย์จะใหญ่ที่สุดแค่ในระบบสุริยะเท่านั้น โอเคครับ ในวันนี้นะครับเด็กๆชั้นป .5 ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ไปแล้ว ในสัปดาห์ต่อไปครับจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มดาวนักเรียนอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วิทยาศาสตร์ by NTK ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบนะคะก็มาดูกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ของวันนี้ ใบงานเรื่องดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้ก็เลือกคำจากด้านบน นะคะ มาเติมในข้อความให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำลงในสมุด ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้กับครูด้วย นะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ